สวัสดีครับ ผมนายเสพเลยเคยเสพแล้ว วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการปฏิเสธยาบ้า เป็นไง ไปดู วิธีที่หนึ่งปฏิเสธอย่างจริงจัง
เฮ้ยนนท์วันนี้เอายาเปล่า
ไม่เอาพี่ผมพอแล้ว
เฮ้ยสักหน่อยเถอะนะ
ไม่เอาพอแล้วพี่
อืมเซ็งเลย
วิธีที่สองปฏิเสธโดยแสดงอารมณ์
เฮ้ยนนท์วันนี้มีของใหม่ห้าร้อยแรงดีดเลยนะเว้ย
ไม่เอาพี่
เฮ้ยสักหน่อยนะ
พอพอผมพอแล้วไม่เอาไม่เอาพี่ พอพอ
วิธีที่สามไม่คอยตามผู้ชวน
เฮ้ยนนท์วันนี้พี่มีของใหม่ห้าร้อยแรงดีดเลยนะ
ไม่เอาอ่ะพี่
เฮ้ยห้าร้อยแรงดีดเลยนะเว้ย
ไม่เอาผมเลิกแล้วพี่เก็บไว้เถอะ
เฮ้ยเสพไปเพื่อนพี่หน่อยดิ
ไม่เอาจริง ๆ ผมเลิกแล้วพี่เก็บไว้เถอะ และนี่คือ How to Say No Yaba แค่คุณกล้าปฏิเสธ สิ่งเสพติดเหล่านี้ก็จะไม่มายุ่งกับคุณอีก ขอบคุณครับ